เกิดเหตุเพลิงไหม้บ้านเรือนประชาชนในซอยปรีดีพนมยงค์ซอย 1 พื้นที่เขตวัฒนา เมื่อเวลา 11:21 น.วันที่ 7 กันยายน 2568 จุดเกิดเหตุอยู่ที่ในซอยปรีดีพนมยงค์ 1 ถนนสุขุมวิท 71 แขวงคลองตันเหนือ เขตวัฒนากรุงเทพมหานคร ประกอบกิจการเช่าพักอาศัย ลักษณะที่เกิดเหตุเป็นอาคารพาณิชย์ 4 ชั้น ต้นเพลิงเกิดจากชั้นที่ 2 ภายในห้องไม่มีเลขที่ เพลิงลุกไหม้เสียหายทั้งที่นอนเครื่องปรับอากาศ เฟอร์นิเจอร์ และกองเสื้อผ้า พื้นที่เพลิงไหม้เสียหายโดยประมาณ 4 ตารางเมตร รถดับเพลิงใช้น้ำทำการดับเพลิงสงบ ข้อสันนิษฐานเบื้องต้น สาเหตุเพลิงไหม้ในครั้งนี้ เกิดจากไฟฟ้าลัดวงจรที่ปลั๊กไฟติดผนัง ที่เกิดเหตุมีผู้ได้รับบาดเจ็บจำนวน 1 ราย เป็นเพศชาย เป็นชาวเมียนมาอายุประมาณ 30 ปี อาสาสมัครนำส่งโรงพยาบาลเลิศสิน ส่วนสาเหตุที่แท้จริงเจ้าหน้าที่อยู่ระหว่างการตรวจสอบ